กูกลับมาแล้ว ที่หายไปนานก็ไม่ใช่อะไรหรอกกูไป พักผ่อนมา ที่จริงก็ไปดูพวกซีรีส์แล้วก็นั่งดู YouTube เล่นแหละ เพราะเพราะ ปิดเทอมกูมัวแต่ลงคลิปไงให้กูอยู่สักสองอาทิตย์ไม่ได้ได้ไงฮะซึ่งวันนี้ไม่ใช่ประเด็นของคลิปนี้ ซึ่งไม่ใช่ เอาเป็นว่าวันนี้กูจะมาทำงานศิลปะที่สุดจะอลังการ ตอนตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะ ตอนนี้เป็นแค่กระดาษเปล่าทุกคนไม่รู้หรอกว่าผมอ่ะมีความสามารถทางด้านศิลปะขนาดไหน รู้ไหมว่าภาพโมนาลิซาเนี่ยใครวาด นี่ ปุ้น ปุ้นวาดลีโอนาร์โดดอกสะเดานี่มีอยู่จริงหรอกเว้ย มันเป็นแค่ตัวตนสมมุติ กูนี่กูวาด ไม่กูควรจะพูดว่าลีโอนาร์โด ดาวินชี อ่ะเริ่มเลยดีกว่า
มืดตื้อ
ถ่ายคลิปจะถ่ายคลิปอะไร เฮ้ยกล้องขาตั้งกล้องแล้วก็ออกไปสิจะถ่ายคลิป
เอาก็ดูจะดู
แล้วดูอะไรปกติถ่ายไม่มีคนดู
เออก็ลองดูก่อนดิอายทำไมอะ
ทำไมยังไม่อายดูดิถ่ายอยู่เนี่ย
จะถ่ายยังไงอะ
ก็พูดไปเรื่อยไงแล้วก็ถ่ายทำผลงานศิลปะที่สุดวิเศษ
อ๋อจะทำศิลปะ
ที่สุดวิเศษด้วย
แล้วทำไมไม่แต่งอย่างนี้
มันเป็นชุดออกงาน ชุดนี้สร้างงานศิลปะมาหลายชุดแล้วพี่นุ่นไม่รู้หรอก ไม่ใช่วินแล้วก็ไม่ใช่สายงานด้วยแต่เป็นชุดศิลปะ <laughs> เร็วๆจะได้เนี่ย เมื่อกี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นผู้ที่ชื่นชอบงานศิลปะของผมเอง มาเริ่มกันเลยดีกว่า อันดับแรกนะครับ เราจะต้องใช้เทปกาวเนี่ย ผมทำงานศิลปะมาเยอะแล้วจนสมองมันไปต่อไม่ได้ กูไม่ใช่วินมอไซค์กับสายงานจำเอาไว้ เราจะต้องเอาเทปกาวมาแปะ หลังจากนั้นก็พ่นสี แล้วก็ลอกเทปออก มันจะได้เป็นผลงานศิลปะ เข้าใจอะไรบ้างไหมเนี่ย เราจะต้องแปะทางนี้ยาวมาถึงตรงนี้นะครับ เขาจะเรียกว่าเลขานุกรม เส้นนี้จะไม่มีความเบี้ยวเลยอย่างนี้ แบบนี้ โอ้ฉลาดชิบหายแท้แด แท้แดผลงานนี้นะครับ ผมจะสื่อว่าตรงนี้ จะเป็น เส้น เส้นที่มีความไม่ตรงนะครับ ซึ่งหมายความว่า ชีวิตไม่ได้เดินไปเส้นตรง คุณกำลังชมอสมการ และตรงนี้นะครับคือความยุ่งเหยิงนำไปสู่ความ ว่างเปล่า
ว้าว
ขั้นต่อไปนะครับ เราจะต้องใช้สีรองพื้นเหมือนรองพื้นบนใบหน้า แต่ว่านี่จะเป็นสีดำนะครับ เพราะสีดำคือสี วิเศษ แทแดน ศิลปินจะต้องเปื้อนไปด้วย ดี เอ็น เอ นะครับผลงานชิ้นนี้ เฮ้ย เส้นนี้นะครับจะสื่อถึงเส้นที่มีความยุ่งเหยิงนะครับแต่เป็นความยุ่งเหยิง ที่สวยงามประกอบกับลายนิ้วมือไม่ไม่ใช่ลายนิ้วมือเป็น ผิวหนังเลยแหละจะแสดงว่าผลงานชิ้นนี้นะครับมีแค่ชิ้นเดียวในโลก มันคงไม่มีใครทำแบบนี้แล้วต่อไปนะครับเราจะใช้สีน้ำโดยไม่ใช้น้ำนะครับสื่อถึงการที่ เรา จะฉีกกฎออกไปนะครับเราไม่ต้องเป็นต้องเดินทาง จริงๆแล้วกูขี้เกียจเอาน้ำมากูไม่ได้เอาน้ำมาเอางี้ดีกว่าเราใช้สีส้มนะครับที่สื่อถึงความเร่าร้อนเร่าร้อนแบบ นิดหน่อยนิดหน่อยเปื้อนแล้วเนี่ยนิดหน่อย อุ้ยเฮ้ย มันเหลวจังวะ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับแต่ยังเสร็จไม่สมบูรณ์แบบนะครับที่เหลือนะครับผมจะใช้สีหลากสีเขาเรียกว่า Rainbow Dash คำคำนี้นะครับจะสื่อถึงความเร่าร้อนนะครับความเร่าร้อนที่นิดหน่อย ต่อไปนะครับจะใช้สีน้ำเงินนะครับที่สื่อถึงมหาสมุทรคือท้องทะเลอันกว้างใหญ่นะครับเราจะใช้ปากกับสีส้มนะครับที่มีความหมายว่า อะไรนะไอ อะไรวะ เร่าร้อนนิดหน่อยหมายถึงว่าความเร่าร้อนอ่ะมีนิดหน่อยแต่ว่านิดหน่อยของมันอ่ะคือเยอะมันเหมือนกับ ฝาปิดโอ่งที่มีความกว้างแต่มีความสูงเท่าแก้วป๊อก เฮ้ย สีน้ำเงินของเรานะครับจะแทรกซึมอยู่ทุกที่ซึ่งหมายถึงตรงนี้แล้วก็พื้นห้องกูด้วย สีม่วงนะครับไม่มีความหมายกูไม่อยากคิดแล้วมันปวดหัวเหลวเป็นอุ้ยอือหืออือหือพื้นห้องกูเออกูน่าจะทำอย่างนี้ตั้งนานแล้วสวยที่สุดในโลกทุกคนรู้หรือเปล่าครับว่าทำไมต้นไม้ถึงเป็นหวัด เฉลยกูไม่ให้มึงคิดหรอกเพราะว่าโดนขวานจามใส่ ทุกคนรู้หรือเปล่าครับว่าอะไรเหมือนแม่มากที่สุด เฉลยมารดาไง คิดหน่อยทุกคนรู้หรือเปล่าครับว่าตำรวจอะไรชอบใช้ความรุนแรงปราบผู้ร้าย เฉลยพลตำรวจตีแล้วใครจะปราบปรามและและและใครจะปราบคนแอะเดี๋ยวและใครจะปราบพลตำรวจตีได้ครับพันตำรวจตี ศิลปะจะแทรกซึมอยู่ทุกพื้นที่อืม อืม อืมอืม อืม มันถึงเวลาแล้วครับที่เรา จะต้องมาแยกมันออก กูหมายถึงลอกเทปอะฮ่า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  ฮ่าฮ่า สวยชิบหายอย่างงี้